ปลาบูทองครับ
ด่านปลาบูทอง กติกามีดังนี้ ผู้แข่งขันจะต้องขึ้นไปประจำที่อุปกรณ์แท่นหมุน เมื่อได้รับสัญญาณจะต้องทรงตัวอยู่บนแท่น เมื่อถึงจุดที่กำหนดต้องหาชิ้นส่วนของปลาบู่ให้ถูกต้องได้แก่ หัว ตัวและก็หาง หากหาได้ครบนำมาประกอบเป็นปลาบู่ได้ถูกต้อง ถือว่าผ่านนะจ๊ะ
คนแรกของทีม VR พาราเซลครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกระต่ายมาจากทีมพาราเซลค่ะ วันนี้จะมาเอาเงินแสน
มั่นใจนะ
มั่นใจ
ต้องช่วยแม่เอื้อยนะวันนี้มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลย ประจำที่ค่ะ
มั่นใจเต็มที่ครับน้องกระต่ายค่อยๆลงครับค่อยๆลงค่อยๆลง
โชคดีนะคะ
ก็รู้สึกกลัวๆครับ โอ้ยอย่าบอกว่ากลัวความสูงเอ๊ะคงไม่กลัวความสูงมั้งครับมาจากทีมพาราเซลนี่นา
ได้สู้ๆ
เอาละครับมาถึงต้องหาหัวให้ได้ครับนี่ครับโอ้โหไปอย่างคล่องแคล่วแล้วก็หาหัวแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็หยิบแล้วก็ไม่หยิบสักทีโอ้ยแทงมันไปนู่นแล้วน้องกระต่ายเอ้ยหยิบหัวขึ้นมาได้งงครับโอ้ยดูดิครับโอ้โหมัวแต่ควานหาหัวอยู่นั่นแหละแม่คุณไปนู่นแล้วแท่นโอ้ย แม
เสียใจจังเลยอะช่วยแม่เอ้ยไว้ไม่ได้นะคะ
่ เอ้ยเสียใจจริงๆชีวิตรันทดเลยเล่น MV ดีกว่าตกรอบครับท่อดูคนต่อไปครับ
สวัสดีครับตุ้มพาราเซล24 D2 ครับ
วันนี้มั่นใจไหมคะสำหรับการภารกิจช่วยแม่เอื้อย
แน่นอนครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับที่สุดครับ
ถ้างั้นก็พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยค่ะ
เอาละครับคุณตุ้มครับแล้วมีรหัสต่อเพียบเลยไม่รู้ว่าเป็น ID ไลน์หรือเปล่าเอาละครับพร้อมแล้วครับ โอ้ระวังหงายครับระวังหงาย ต้องมาหาหัวให้ได้ต้องรีบหน่อยนะครับเอาแบบเมื่อกี้ไม่เอานะครับเอาละครับโอ้โหมาได้หยิบเลยพี่หยิบอะไรได้หยิบโอ้โห เจ๋งมากเลยครับโอ้โหแล้วนี่ครับโอ้ โอ้จะล่วงจะล่วงจะล่วงโอ้ยตายแล้วโอ้โหดูครับนึกว่าแกเต้นอะไรนะครับเปล่าครับแกจะร่วงครับโอ้โห เลื่อนด้วยครับแถวนี้
พี่ไอ้
แม่
ระวังหน่อย
โอ้โหนั่งเอาดีกว่าครับปลอดภัยดี
ระวังแม่เอ้ยนะ
หาท้องครับหาตรงกลางครับ ท้องปลาบูได้แล้วครับโอ้โหตรงกลางนะครับท่อนกลางปลาบู ไม่รู้ว่าใช่ปลาบูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาดูกัน แล้วก็หางครับส่วนหางได้แล้วครับโอ้โห ได้มาครบ3ท่อนแต่ว่าจะใช่ปลาบูไหมมาดูกันครับ นี่ครับตอนแรกของคุณตุ้มแล้วนี่มาถึงแล้วตอนนี้ครับโอ้นึกว่าแกเต้นครับนี่ครับอ้อเปล่านะครับแกจะล่วงครับ แล้วก็หามาได้ครบ3ชิ้น มาลุ้นกัน
แล้วแม่ไหมครับ
แม่ปลาบูของเอ้ยนี่นะโอ้ย
โอ้โห
สุดใจต้องเจอแม่ของเอ้ยแล้วอะใจดีมากๆเลยเก่งมากๆเลยค่ะถ้างั้นก็เข้ารอบไปเลยค่ะ
โอ้โห
ถูกต้องนะคะ
เขินเลย ได้ปลาบูครบแล้วครับโอ้โหเขินด้วยเข้ารอบไปจ้า คนต่อไปครับ
เจเจครับสู้ๆ
ครับ
สู้ตายเว้ย
เฮ้ย
หูยมั่นใจมากเลยใช่ไหมคะวันนี้
มั่นใจครับ
เพื่อการช่วยแม่เอื้อยช่วยเอื้อยนะ
ครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลย
โอ้โหแกจะเข้มแข็งไปไหนครับเนี่ยตั้งแต่ด่านมโนรามาจนตรงนี้นะครับแม่
โชคดีนะคะ
โอ้โหมีระเบียบวินัยมากครับดูการนั่งครับนิ่งมากครับพี่ครับกำลังฝึกอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
ปลาบู ปลาบูปลาบู
หาหัวปลาบูให้ได้ครับ
เป็นปลา
อย่าไปคิดมากครับหยิบมาได้หยิบมาเลยครับพี่หยิบมาเลยเร็วครับโอ้โหดีมากครับ
พี่อ้ายนะ
นี่ครับตรงนี้ครับเมื่อกี้แบบยกเยกยกเยกดูแกดิครับ
ดูแลแม่เอื้อย
นิ่งมากไม่สะทกสะท้านโอ้โหยังกับกำลังฝึกทหารอยู่เลยครับนี่โอ้โหดูครับมีระเบียบวินัยจัด
สู้สู้
มา
แม่ปลาบู ไปแล้ว
แล้วก็หยิบท่อนกลางครับเร็วครับเร็วครับหยิบท่อนกลางไปแล้วเร็วครับตอนนี้โอ้โห แม่ดูคล่องแคล่วเหลือเกิน มาถึงท่อนหางแล้วครับโอ้โหหวาดเสียวจริงๆครับ แต่ก็เอาท่านเลยแล้วครับท่านเลยแล้วครับพี่เฮ้ยโอ้โหโอ้ยหัวใจจะวายกระโดดมาได้ยังไงเนี่ยโอ้แล้วหางจะร่วงครับดูครับหางจะร่วงหรือเปล่าโอ้โหกระโดดมาได้ หางไม่ร่วงเลยครับโอ้โห
เฮ้ยนี่มันแม่ปลาบูของเอ้ยนี่นะ แม่ปลาบูของเอ้ยถูกต้องนะคะโอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ เก่งมากๆเลยอย่างนี้ก็เข้ารอบนะคะผ่านเข้ารอบไปเลย
ดีใจหน่อยพี่
ดีใจไหมคะ
ดีใจนะโอ้โหเขามีระเบียบวินัยมาก
ดีใจสุดๆครับ
เข้ารอบไปครับโอ้โหมาจากหน่วยรบพิเศษหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยคุณพ่อ